สวัสดีค่ะ ทาง Oppo เนี่ยได้ทำโฆษณาออกมาใหม่ เป็นแบบ short story เนาะเป็นเรื่องราวของทั้งคู่ซึ่งยังไม่ได้ดูนี่คือเก็บไว้ก่อน ตอนแรกเห็นว่ามันขึ้นใน YouTube แล้วอะไรเงี้ย แต่รอให้กลับบ้านก่อนก็จะมาดู แล้วก็จะทำการ react ไปด้วย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง นอกจากหนังผีที่ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีพีพีกับบิวกิ้นนะคะ ที่ยังเป็นติ่งด้วย รู้ว่ามันจะน่ารักฟินได้มากแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พีพีน่ารักมาก อุ้ย
ไอ้เหี้ยเตียงกูสกปรก
นี่เพื่อนสนิทผม เราเป็นรูเมทกันตั้งแต่มหาลัย
โอ้ยไม่ได้นอนเตียงเดียวกันหรอ
มึงจะมาฉากกันมาทำไมเนี่ย
จนทำงานแล้วอะก็ยังอยู่กับมัน
ลกห้อง
เฮ้ย นี่มันฉากโฆษณางานแรกที่กูวาดเองเลยนะเว้ย มึงคนชมกูเยอะมาก มึงดูดิ มึงดูต้นไม้ดิ มึงดูตอนนี้มันตั้งอยู่เนี่ย มันเหมือนมันตั้งอยู่ในห้องนี้จริงๆเลยอะ ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย มันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ
มึงกลับมาตั้งแต่เย็นแล้วทำไมมึงอาบ
โคตรขี้งอน
แทนที่กูจะได้รีบแบบรีบนอนต้องมารออีก
เสร็จแล้ว น้ำมา ทางขวา ทางซ้าย
<laughs>
ทำไรอ่ะ
อุ้ย
ลำไง ชักช้าลำอะไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ
<laughs>
ประชดเก่งเวอร์ ขนาดลงรูปคู่นะ
น่ารักอ่ะ
มันยังงอนเลย คิดดูดิ หลับให้สบายนะครับ Rest in peace กูซาบซึ้งมากเลยครับเชฟใหญ่
แหมไปร้องเกะกับพวกมันอ่ะไม่ชวนกูเลยนะ
เอา ก็ทุกทีชวนแล้วมึงก็ไม่ไปปะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิ จะไปไม่ไปก็เรื่องของกูปะ
เอา
งอนเก่ง
งอนแต่ละทีเนี่ยนะดราม่ามาก แล้วก็ชอบทำตัวห่างเหินอะ มึงเล่นวีแหละ มึงนี่ดูพยายามนะ แต่พวกเราก็กลับมาดีกันทุกครั้งอะ จนกระทั่งวันเนี้ย เฮ้ย ลูก กลับดึกเนี่ย มาเลยเท่าไหร่ใหญ่นั้นเรา อาบน้ำดีกว่า โอ้ย
บิวกิ้นหน้าเขาเรียวขึ้นเนาะ
กินขนมเลอะเทอะ หมดแล้ว ไม่เอาไปทิ้งอะ เดี๋ยวทำห้องเลอะแบบนี้อีก
ทั้งเสียไม่หิด
เฮีย อะไรมึงเนี่ย อ๋อ กู เพิ่งอาบน้ำ กูใส่รองเท้าเดิน กูอ้วก หรือกูนอนบนเตียงมึง อ๋อ ก็คืองอน แม่ ตัวเองอยู่หรูหราแล้วให้กูอยู่ในป่าเลยนะ ยังไงประตูทางออกก็อยู่ฝั่งกู เดี๋ยวมึงก็ต้องเสียฟอร์มเดินข้ามมาอยู่ดีอ่ะ เออ กูขอโทษ พอใจยัง กูงอแล้วนะ มันก็แล้วแต่มึงแล้วกัน ก็ถือว่ากูขอโทษแล้วนะ เดี๋ยวแม่ง มันเกิดกูทั้งทีแม่งต้องมาอยู่กับคนแบบนี้เหรอวะ ไปดิมึงไป ร้องเกะกูจะร้องให้แม่งยันเช้าเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ไปกันเฉพาะเพื่อนที่เราสนิทสนิทกันเว้ยไอ้พวกที่มันไม่สนิทก็ไม่ต้องไปชวนมันเราเฮฮามึงกูจะไปร้องแม่ง3 วัน 3 คืนเลยกูว่าสนุกชัวร์กูว่าเราไปกินข้าวกันด้วยเว้ยไม่กลับบ้านด้วยเว้ยไปเฉพาะคนที่ ซีกัน ครั้งนี้แม่งงอนจริงจังวะ กูสงสารตู้เย็นมากอะ ที่ต้องมาแช่เค้กฝีมือมันอะ
กล่องของขวัญนี่เอง เป็นเค้กที่น่าทนทานมากเลยเนาะแบบปัดตกไปแล้วก็ยังแบบ <laughs> ไม่เละ โอ้ยแตกนิดเดียว น่ารักจัง ปากชมพู บิวกิ้น
สัตว์ ม่วงชิบหาย มันหายไปไหนวะตั้งแต่เมื่อคืนอะ เอ๊ะ หรือมันจะไปแล้วจริงวะ Thank you สำหรับเค้กนะมึง คือ พอดีวันก่อนกูเพิ่งโดน cancel งานมาวะ เขาบอกว่า กูยังทำได้ไม่ดีพอ กูก็เลยกลับมาเมาเละเทะเลย
ไปซื้อ oppo มาใช้ดีกว่า
มึงนี่ดูพยายามนะ มันเก่งจริง คอยดูนะ สักพักมึงจะหันมาแอบเหลมมอง <laughs> กูก็บอกมึงแล้วไงว่าให้กูนอนข้างล่าง เวลากูเหนื่อยๆกูก็อยากจะล้มตัวนอนเลยไง แต่กูก็รู้ว่ามึงอะชอบเยี่ยวตอนกลางคืนบ่อย กูก็เลยให้มึงนอนข้างล่างแทน มึงงอนกูเยอะแล้วอะ เลิกงอนเถอะ เย็นนี้ไปร้องเกะกันไป ไปดิ ไปไหม ไปไหมไปไหม หันมาหน่อยดิ มีอะไรจะบอก หันมาหน่อย งอนเก่งเหลือเกิน ดูเลยวะ จริงๆกูก็ รู้สึกผิดแหละ
อืม
นี่ เฮ้ย ระนองระยองยะลา
อืม
กูจะทำตัวให้ดีขึ้นนะ
อ้าย
ตอนมึงหายไปอ่ะ แม่งรู้สึกโหวงว่ะ
กูว่าไงมันก็ไม่สวยอ่ะ
ถึงมันไม่สวยมันก็อร่อยมากเลยนะเว้ย ที่กูชอบมากเลยเนี่ย เฮ้ย มึงเค้กมันก็ไม่จำเป็นต้องสวยเปล่า อร่อยมากก็พอแล้วป่ะ
เขาต้องการ present ของความเป็นมิตรภาพของความเป็นเพื่อนเนาะ
โอ๊ยมึงส่งอะไรหนา
อุ๊ย
มึง กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูขอโทษ
ไม่เป็นไร ถ่ายเวลามึงไม่งอนบ้างก็ดี
อ๋อต้องซื้อ oppo มาบ้างแล้วล่ะถ่ายได้กล้องหน้าและหลังพร้อมกันเนี่ย
ส่วนเรื่องงานอะ ถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอะ เดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ พอ
โอ้ยพี่บอสเป็นคนกำกับเองด้วย น่ารักดีค่ะ ไม่มีอะไรพูดมากนอกจากคำว่าน่ารัก อยากจะซื้อ oppo มาใช้เลยทีเดียว ต้องเป็นลูกค้า oppo ซะแล้ว ไม่มีอะไรละแค่นี้แหละมานั่งดูด้วยกันเนาะสำหรับใครที่ชอบดูบิวกิ้นพีพีรอดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ part ที่2ส่วนใครที่อยากดู part แรกเนี่ยคงต้องหาดูเอาเอง LINE TV ไงใช่ไหมอยู่ที่เมลเบิร์นดูไม่ได้อะ LINE TV อะเซ็งชะมัดเลย อ่ะก็ถ้าเกิดเดี๋ยวมีอะไรที่โสสนใจก็จะเอามาทั้ง react recap อะไรมานั่งดูเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับใครที่ชอบอะไรคล้ายๆกันก็คอมเมนต์กันได้นะคะอ๋อส่วนใครที่อยากรู้ตอนจบของอังคารคลุมโปงเรื่องร้านปริศนา คือในความเข้าใจของเราอะคิดว่าต๋องอะเป็นคนโทรมาเล่าเรื่อง แต่จริงๆคือไม่ใช่คนที่โทรมาเล่าคือ X X ก็คือคนที่ถูกผีลุงชุมเนี่ยจับตัวไว้ในอีกมิติหนึ่ง ดูแล้วก็แอบคล้ายๆกับเรื่องแรกนะที่ จูเน่เข้าไปติดอยู่ในมิติของบ้านกงเต็กมีความเป็นบ้านทิพย์เมืองทิพย์ขึ้นมา ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะแชร์ความคิดเห็นกันละกันขอบคุณมากเลยตอนต่อไปอังคารคลุมโปงหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่โส ชอบแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์กับทุกๆคนนะคะขอบคุณสำหรับนั่งดูคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ Have a good day Have a good night ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ